สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง บริหารงานโดย นางสาวฉันทนาเสียเขียวบุญเทียม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเขาสวนกวาง วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงาน รอบการประเมินพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเขาสวนกวาง พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากร เข้าพบนายสรัญ พานจันทร์ นายอำเภอเขาสวนกวาง เพื่อรดน้ำดำหัวขอพร และสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทย ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวฉันทนาเสียเขียวบุญเทียม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง มอบหมายให้คณะครู ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเขตพื้นที่อำเภอเขาสวนกวาง ประกอบด้วย ตำบลคำม่วง ตำบลเขาสวนกวาง ตำบลดงเมืองแอม ตำบลนางิ้ว และตำบลโนนสมบูรณ์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาสวนกวาง ดำเนินการจัดกิจกรรมเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ในช่วงเวลาปิดภาคเรียน ปิดเทอมสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด